เอามาครับเรามาเฉลยนะครับ ข้อสอบนะครับของวิศวกรนะครับ โยธากรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับ จงเขียน Free Body Diagram นะครับ Shear Force Diagram แล้วก็ Mo Bending Moment Diagram นะครับโจทย์มีอยู่ว่านะครับก็จะมีตัวตัวนี้นะครับ เราเรียกว่าเป็น Hinge Support แล้วก็จะมีตัว roller นะครับ น้ำหนักบรรทุกตรงนี้นะครับเป็น สองพี ตัวนี้เป็น หนึ่งพี ให้ตรงนี้เป็นระยะ L นะครับ ตรงนี้เป็น L ส่วน สอง ตรงนี้เป็น L ส่วน สอง นะครับ ส่วนตรงนี้เป็น L ส่วน สี่ นะครับ จงหา reaction ที่จุด A จุด B อ่านะครับ ทีนี้ในการหา reaction นะครับ เราก็มาเขียน free body diagram ตัวนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็น เอ วาย ตรงนี้ก็จะเป็น สองพี นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น บี วาย ตัว hinge เนี่ยมันมี สอง แกนนะครับ แต่ไม่เนื่องจากไม่มีในแกนในนี้นี่นะครับ sigma fx เท่ากับศูนย์อ่า sigma fx เท่ากับศูนย์นะครับ ทีนี้ sigma fy ก็เท่ากับ ay บวก by เท่ากับ สองพี บวกด้วย p ก็คือ สามพี นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องการหา reaction ที่จุด A กับจุด B นะครับ ดังนั้นอันที่หนึ่งนะครับที่หนึ่งก็คือเราก็ take moment นะครับ take moment ที่จุดที่จุด A นะครับ take ที่จุดนี้นะครับ พอเรา take ที่จุดนี้ปั๊บนะครับตามเข็มเท่ากับทวนเข็มอ่าเราก็ดูจุดนี้เป็นจุดหมุนนะครับ อันไหนมีตามเข็มบ้างอ่าตัวนี้ก็จะเป็นตามเข็มนะครับก็คือ บี วาย ส่วนทวนเข็มนะครับ ทวนเข็มก็คือมาด้านนี้นะครับอ่าตรงนี้ หนึ่งพี อ่าทวนเข็ม บี วาย บี วาย moment นะครับ moment ก็คือ ตัวนี้เป็นจุดหมุน ดังนั้นแขนก็คือ L บี วาย คูณด้วย L เท่ากับ สองพี นะครับ สองพี ตัวนี้ระยะ L ส่วน สอง คูณด้วย L ส่วน สอง บวกด้วย P นะครับ P ก็คือระยะ L บวกด้วย L ส่วน สี่อ่า P หรือ หนึ่งพี นะครับ ระยะ L บวกด้วย L ส่วน สี่ ดังนั้นนะครับ บี วาย L เท่ากับ ตรงนี้สองตัดสองนะครับ ตรงนี้ก็เป็น พี แอล บวกด้วย ตรงนี้ L ส่วนสี่นะครับ ก็ทำเศษให้มันเท่ากัน ตรงนี้ก็ สี่ แอล บวกบวก L ส่วนสี่นะครับ ก็จะเป็น ห้า ห้า L ส่วนสี่ไปคูณกับ P นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ห้า ส่วนสี่ P คูณด้วย L ดังนั้นเราก็ย้ายสมการสมการนะครับ บี วาย อ่า L L หารกันให้หมดก่อนนะครับ บี วาย ก็จะเท่ากับ P บวกด้วย ห้า ส่วนสี่ P นะครับ ห้า ส่วนสี่ P นะครับทำเศษให้มันเท่ากันนะครับ ก็จะเป็น สี่ นะครับ สี่ บวก ห้า P ดังนั้น บี วาย ก็จะเป็น เก้า ส่วน สี่ P อ่าเราได้แล้วนะครับ ตัวนี้ก็คือ เก้า ส่วน สี่ P อ่าทีนี้เราก็ take moment อีกนะครับ sigma momentum ที่จุด B เท่ากับ ศูนย์ เราก็ take จุดนี้นะครับ เท่ากับ ศูนย์ ตามเข็มนะครับ เท่ากับทวนเข็มอ่าไหนตามบ้างพอจุดนี้ เอ วาย ตามเข็มนะครับ ก็จะเป็น เอ วาย คูณด้วย เอ วาย คูณด้วยระยะ L นะครับ ตรงนี้เป็นระยะ L เอ วาย คูณด้วยระยะ L บวกนะครับ ตรงนี้ตรงนี้จุดตามนะครับ อันไหนตามบ้างก็จะมี หนึ่ง พี หนึ่ง พี คูณด้วย L ส่วนสี่นะครับ ระยะนี้ หนึ่ง พี คูณด้วย L ส่วนสี่ เท่ากับ อันนี้ทวนเข็มนะครับ ทวนเข็มตัวนี้เป็นจุดหมุน อันนี้หมุนมาด้านนี้ทวนเข็มก็คือ สอง พี คูณด้วย L ส่วนสอง นะครับ อ่า ด้านนี้ด้านนี้ตัดกัน ตัวนี้ก็จะเป็น พี แอล นะครับ L ตัด L กันให้หมดนะครับ อ่า ดังนั้น ก็จะเหลือ เอ วาย เท่ากับ ตรงนี้ด้านนี้เป็น P ด้านนี้เป็น P นะครับ ตรงนี้ P ส่วนสี่ก็ไปย้ายข้างก็ไปลบ ลบ P ส่วนสี่ อ่า ดังนั้นนะครับ เอ วาย ก็จะเท่ากับ อันนี้หนึ่งลบด้วยหนึ่งส่วนสี่ P นะครับทำเศษให้กันตรงนี้ก็ สี่คูณหนึ่งได้ห้า ห้าลบหนึ่งได้ อ่า อันนี้คูณสี่นะครับ โทษนะฮะ สี่คูณหนึ่งได้สี่ สี่ลบหนึ่งได้สามนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเศษสามส่วนสี่ พี อ่า เราได้แล้วนะครับ เอ วาย เท่ากับเศษสามส่วนสี่ พี อ่า ทีนี้เราเราลองลองดูนะครับ ก็คือ ซิกมา F Y เท่ากับศูนย์ ข้างบนลงมานะครับ ข้างลงมาก็คือ สอง พี บวก P ก็คือ สาม พี ส่วน เอ วาย บวก บี วาย นะครับ เอ วาย บวก บี วาย ก็ เอ วาย เท่ากับเศษสามส่วนสี่ P บวกด้วย เก้าส่วนสี่ P เก้าบวกสามได้สิบสองนะครับ สิบสองหารสี่ ก็คือได้ สาม พี ดังนั้น สาม พี ก็เท่ากับ สาม พี ก็คือสมการนี้ถูกนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะไปเขียนตัว free body diagram นะครับว่าจากที่เราหา reaction มาได้นะครับ ก็คือ เอ วาย เท่ากับสามส่วนสี่แล้วก็ B เท่ากับเก้าส่วนสี่ P นะครับ ทีนี้เราก็ไปเขียนไปหา reaction อ่ะมาทีนี้นะครับเรามาเขียน free body diagram กันนะครับ จากเมื่อกี้นะครับ เราก็จะได้ free body diagram นะครับ ก็จะได้ reaction มาแล้ว เอ วาย เมื่อกี้นะครับ เท่ากับเศษสามส่วนสี่ P บี วาย ก็จะเท่ากับเก้าส่วนสี่ P นะครับ สอง พี แล้วก็ หนึ่ง พี ส่วนระยะนะครับ ตรงนี้ระยะก็จะเป็น L ส่วนสอง ตรงนี้เป็น L ส่วนสอง ตรงนี้ก็จะเป็น L ส่วนสองนะครับ อ่าเราก็มาเขียน shear diagram นะครับ ขั้นแรกนะฮะ มันก็จะต้องมี reaction ขึ้นไปก่อน เป็นเศษสามส่วนสี่ P จากนั้นเศษสามส่วนสี่ P นะครับ ลบกับ สอง พี ก็จะได้เท่ากับ สามส่วนสี่ P ลบ สอง พี นะครับ ตรงนี้เป็น สี่ สอง แปด แปดลบสามก็คือลบห้าส่วนสี่ P ตรงนี้จะเป็นลบห้าส่วนสี่ P อ่าพอลบห้าส่วนสี่ P นะครับ ไปเจอกับ ไปจับไปเจอกับเก้าส่วนสี่ลบห้าส่วนสี่ P บวกกับเก้าส่วนสี่ P นะครับ ดังนั้นก็จะเป็นลบอ่าก็จะเป็นบวกนะครับ บวกสี่ส่วนสี่ P ก็คือ P นั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น P P ปุ๊บ ตรงนี้ลงมันก็จะลง P พอดีอ่าจากนั้นนะครับเราก็มาเขียน ตัวนี้ เอส เอฟ ดี หรือ Free Body Shear Force Diagram นะครับ ต่อไปก็จะเป็น บี เอ็ม ดี ก็คือ Bending Moment Diagram นะครับ ก็คือเป็นพื้นที่ พื้นที่ใต้กราฟตัวนี้นะครับ พื้นที่ใต้กราฟ ตัวนี้เป็นสามเหลี่ยม เอ้ย ตัวนี้เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ กว้างคูณยาว กว้างก็คือเศษสามส่วนสี่ P คูณด้วย L ส่วนสองนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นพื้นที่ใต้กราฟตรงนี้ก็จะเป็นเศษสามส่วนแปด P L นะครับ ดังนั้นเส้นแรกก็ตัวนี้นะครับ ที่ขึ้นมาโมเมนต์แรกตัวนี้ก็จะเป็นเศษสามส่วนแปด P คูณด้วย L จากจากจุดนี้นะครับ จากจุดนี้เนี่ย ก็ลบด้วยพื้นที่ใต้กราฟตรงนี้นะครับ พื้นที่ใต้กราฟตัวนี้นะครับ เท่ากับลบห้าส่วนสี่ P คูณด้วย L ส่วนสองนะครับ ระยะนี้คือ L ส่วนสองนะครับ ดังนั้นก็จะเป็นพื้นที่ใต้กราฟตรงนี้ก็จะเป็นลบห้าส่วนแปด พี แอล นะครับ ดังนั้น จุดตรงนี้นะครับที่ลบลงมาเนี่ยก็คือเศษสามส่วนแปดนะครับ ลบด้วยห้าส่วนแปดจากจุดนี้นะครับ จากจุดนี้เนี่ยลบห้าส่วนสี่ P ลบห้าส่วนสี่อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ จากจุดนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยคือเศษสามส่วนแปด พี แอล เศษสามส่วนแปด พี แอล ลบด้วยลบด้วยห้าส่วนแปดก็คือพื้นที่ใต้กราฟตรงนี้นะครับห้าส่วนแปด พี แอล นะครับ ตรงนี้ก็จะเหลือห้าลบสามได้สองนะครับ ก็จะเหลือลบสองส่วนแปด พี แอล หรือเท่ากับลบเศษหนึ่งส่วนสี่ พี แอล ดังนั้นตรงจุดนี้ก็จะเป็นลบเศษหนึ่งส่วนสี่ P คูณด้วย L อ่าทีนี้พื้นใต้พื้นที่ใต้กราฟตัวนี้นะครับก็คือ P คูณด้วย L ส่วนสี่อ่าดังนั้นนะครับเราไป พี แอล ส่วนสี่บวกก็บวกด้วยลบ พี แอล ส่วนสี่มันก็จะลงมันก็จะตัดที่ศูนย์พอดีนะครับ ตรงนี้ก็จะศูนย์พอดีอ่าตรงนี้ก็จะเป็นบวกนี้ก็จะเป็นลบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่าเฉลยนะครับของการบ้าน วิศวกรโยธากรมโยธาปฏิบัติการนะครับ อันนี้เป็นข้อเขียนนะครับ ยี่สิบ คะแนนนะครับ ใครว่ามีประโยชน์บ้างนะครับ พิมพ์มีประโยชน์ให้หน่อยครับ
ฝากติดตามช่องนายช่างดอยใน YouTube Subscribe กดกระดิ่งใน Facebook กดไลค์ด้วยนะครับ ใน TikTok และใน ไลน์ โอ เอ